มันใช้พลังของมันเนี่ยในการก่ออาชญากรรมครับนั่นก็คือพลังที่ผมว่าปัจจุบันนี้หลายๆคนต้องการนะเวลาไปตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันใช้กระแสไฟฟ้าจากตัวมันเนี่ยในการที่แบบไปไปป่วนระบบของตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะแล้วมันก็กดตังออกมาตุ๊ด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 มันก็มีเงินใช้แบบนี้ หนังตะลุง รีวิว กับซีรีส์เรื่องสุดท้ายที่จะมารีวิวในค่ำคืนวันนี้ครับ Super Crooks ครับรวมพลซ่ามหาโจร หนึ่งในซีรีส์การ์ตูนแอนิเมชันของทาง Netflix นะฮะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยใครหลายๆคนน่าจะไม่ได้ให้ความสนใจเลยแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเห็นออกมานะครับเห็นออกมาแล้วก็เออผมว่ามันน่าสนใจว่ะมันเป็นเรื่องราวของพวก villain พวกวายร้ายครับพวกวายร้ายที่ไม่ใช่วายร้ายที่มันเก่งหรอกมันคือวายร้ายระดับแถวเกรด B เกรดต่ำๆเลยถ้าพูดถึงก็คือไอ้พวกแบบอย่างอย่างพวก Suicide Squad อ่ะเออไอ้พวกแบบพลังประหลาดประหลาดแบบนี้มันมารวมตัวกันนะฮะกลายเป็นทีม Super Crooks นี้ขึ้นมาครับทีนี้ครับเรื่องราวใน Super Crooks เนี่ยมันจะตั้งอยู่บนโลกโลกหนึ่งครับที่ทุกคนเนี่ยแทบทุกคนจะมีพลังพิเศษนะครับแล้วในโลกโลกนี้ถ้าใครได้ดูซีรีส์ก่อนหน้านี้ของทาง Netflix นะนั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Jupiter Legacy นะครับที่จะเป็นการพูดถึงความ dark ของฝั่งฮีโร่ให้เราได้เห็นกันนะฮะไอตัวของแกชื่ออะไรวะเอ่อไอไอไอฮีโร่ของของ Jupiter Legacy อ่ะไอ้มันชื่ออะไรนะไอ้ไอ้ที่มันเป็น Utopian Utopian เออไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัว Utopian อ่ะมันคือฮีโร่ที่แบบเก่งที่สุดในโลกใช่ไหม Utopian เนี่ยก็จะโอ้โหเป็นเป็นฝั่งฮีโร่ที่มีคุณธรรมมากๆเลยนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีตัวละครตัวอื่นด้วยที่เป็นลูกๆรุ่นลูกรุ่นหลานออกมานะเป็นการพูดถึงเรื่องของสายเลือดฮีโร่ว่าถ้าแบบรุ่นพ่อมันเป็นฮีโร่ที่มันเก่งมากๆเลยเนี่ยถ้าเป็นรุ่นลูกมันเนี่ยมันจะต้องได้รับความกดดันขนาดไหนนะฮะนั่นก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นใน Jupiter Legacy นั่นเองครับทีนี้ครับมาถึงอีกมุมหนึ่งของจักรวาลใน Jupiter Legacy ครับนั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Super Crooks ครับที่เป็นการพูดถึงพวก villain นะฮะผมจะไม่ใช้คำว่าวายร้ายนะครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขาใช้คำว่า villain นะฮะในเรื่องของของ Super Crooks เนี่ยมันจะนำมันจะเป็นการพูดถึงตัวละครอย่างจอห์นนี่โบครับไอ้จอห์นนี่โบเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษครับมันมีพลังพิเศษคือมันเป็นวายร้ายแต่ว่าพลังพิเศษของมันเนี่ยก็คือการที่มันสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้ควบคุมกระแสไฟฟ้าได้ควบคุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายๆอย่างได้มันใช้พลังของมันเนี่ยในการก่ออาชญากรรมครับนั่นก็คือพลังที่ผมว่าปัจจุบันนี้หลายๆคนต้องการนะเวลาไปตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันใช้กระแสไฟฟ้าจากตัวมันเนี่ยในการที่แบบไปไปป่วนระบบของตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะแล้วมันก็กดตังออกมาตุ๊ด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 มันก็มีเงินใช้แบบนี้จากนั้นมันก็ใช้พลังของมันในการก่อเหตุอาชญากรรมหลายๆอย่างนะครับจนจนจะมีพวกฮีโร่เนี่ยจะมาคอยปราบปรามไอ้ไอ้พวกวายร้ายพวกนี้นี่แหละตัวของจอห์นนี่เนี่ยจะร่วมมือกับ เคซี่ครับ เคซี่เนี่ยก็เป็นแฟนสาวของจอห์นนี่นี่แหละ เธอมีพลังพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ พลังพิเศษของเคซี่เนี่ยคือการที่การที่สามารถควบคุมจิตใจได้นะ ควบคุมจิตใจของคนคนนั้นได้นั่นเองครับ นอกจากนั้นนะฮะตัวพวกของจอห์นนี่กับเคซี่เนี่ยเขาก็ไปร่วมมือร่วมมือกับกับวายร้ายหลายๆคนนะกับ villain หลายๆคน ร่วมมือกับ villain หลายๆคนครับนำทีมโดยตัวของคามายคามายก็คือตัวที่เป็นวายร้ายระดับตำนานนะฮะนั่นก็คือตัวของ The Heat The Heat เนี่ยเป็นวายร้ายที่แบบเป็นรุ่น The รุ่นก่อนหน้านี้นี่แหละ แล้วก็มาเป็นการรวบรวมพวกวายร้ายเกรด B เกรด C เกรด D แล้วกันนะเป็นเกรด D เกรดเกรด D เกรดเกรด C เกรด D เลยเกรดล่างๆเลย เอามารวมอยู่ในนี้แหละนะจากนั้นจากนั้นเขาก็ไปทำภารกิจกันในการปล้น ปล้นอะไรล่ะ ปล้นคาสิโน คาสิโนใคร คาสิโนของวายร้าย คาสิโนของของพวกที่ เอ่อมันมันวางแผนปล้นปล้นสองภารกิจนะฮะซึ่งเป็นภารกิจใหญ่ที่มันแบบต้องการจะปล้นมากๆเลย เป็นภารกิจที่ไม่มีวายร้ายคนไหนกล้าจะไปปล้นที่นี่เลย พวกของจอห์นนี่เนี่ยก็ทำภารกิจนี้ขึ้นมาครับ โดยจะต้องมีการหลบหลีกทั้งทั้งผู้ที่เป็นฮีโร่เองด้วย รวมไปถึงผู้ที่เป็นมหาวายร้ายด้วยเหมือนกันนะไอ้มหาวายร้ายเนี่ยมันมีตัวละครตัวหนึ่งที่ที่มันเป็นแบบวายร้ายที่มันร้ายร้ายมากๆเลยนะ คือความสามารถของไอ้ไอ้วายร้ายตัวนี้มันชื่อว่าเออผมจำชื่อมันไม่ได้เว้ยไอ้มันชื่อว่า The Bastard อ่าไอ้ไอ้ The Bastard ไอ้ Bastard เนี่ยความสามารถคือมันสามารถระเบิดหัว มันระเบิดหัวฆ่าตายตุ้มเลยอะตุ้มเลยระเบิดตุ้มตายเลยอะสามารถระเบิดหัวคนได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะเพียงแค่มันมันมันใส่พลังจิตเข้าไป มันคือความสามารถของไอ้ The Bastard นะฮะมันก็ต้องหลบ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 หลีกจากไอ้ The Bastard นี้ด้วย รวมไปถึงเป็นการหลบหลีกพวกของฮีโร่ด้วยเหมือนกันนะมีการเปิดเผยพลังพิเศษของหลายๆตัวนะอย่างของเพื่อนพระเอกนะมีไอ้ตัวหนึ่งที่มันชื่อว่าจอร์จนะมันมีพลังเป็นแบบ The Ghost มีพลังเป็นสามารถทะลุผ่านหลายๆอย่างได้เหมือนเป็นผีทะลุผ่านผนังทะลุผ่านพื้นที่เพื่อที่จะเข้าไปในจุดจุดนั้นได้นั่นเองนะครับ โดยที่ในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวการทำภารกิจปล้นปล้นของต่างๆนะแต่ว่าเรื่องราวที่น่าสนใจในเรื่องเนี่ยก็คือว่าการรวมทีมวายร้ายพวก villain พวกนี้ที่มีความสามารถแตกต่างกัน มีวิถีชีวิตแตกต่างกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าพวกนี้มันเป็นโจรด้วยกัน เพราะฉะนั้นสัจจะในหมู่โจรเนี่ยมันจะมีหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งในเรื่องนั้นเองนะฮะมีหลายๆอย่างที่น่าสนใจมากๆเลย ผมว่าจริงๆแล้วน่าสนใจกว่าไอ้ Jupiter Legacy ด้วยเหมือนกันนะ มีความสนุกที่มันแตกต่างกันนะฮะ มีการทำภาพแบบว่าสตูดิโอผู้สร้างเนี่ยก็คือสตูดิโอของญี่ปุ่นนะ แต่ว่ามีการทำภาพในลักษณะของการ์ตูนฝรั่งให้เราได้ดูกันนะฮะ มีเพลงที่เป็นเพราะเหมือนกับดูอ่า Cowboy Bebop อะไรประมาณนั้นนะมีฉากการเต้นเพียงแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยถึงมันจะเป็นการ์ตูนก็ตามนะแต่ว่ามันไม่ใช่การ์ตูนที่เหมาะกับเด็กเลยนะควรจะเป็นเด็กอายุประมาณ สิบห้า หรือ สิบแปด ปีขึ้นไปด้วยซ้ำนะฮะทั้งเรื่องของภาพเสียงเนื้อหา ภาษาฉาก สิบแปด บวก คือมันมีอยู่ในการ์ตูนเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ แนะนำเลยแล้วกันว่าคนที่จะไปดูเรื่องนี้แนะนำว่าควรจะมีอายุที่มันมันมีวุฒิภาวะสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้เด็กๆเนี่ยไปดูนะครับ เพราะว่าถึงมันจะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันอะแต่ว่าเนื้อเรื่องมันเข้มข้นจริงๆ ยิ่งยิ่งฉากที่มันมันตายอะการฆ่ากัน การที่มันฆ่ากันตายอยู่ในเรื่องเนี่ย คือมันฆ่ากันจริงๆนะ เออ นะฮะ แล้วก็มีพวกฮีโร่ที่มันแบบเป็นตัวร้ายอะ ฮีโร่ที่มันมันมีความเลวอยู่ในตัว บางทีถ้าเด็กดูไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของผู้ที่เป็นวีรบุรุษ หรือว่าการเชื่อมั่นในการเป็นฮีโร่เนี่ย คิดว่าความดีเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง อันเนี้ยอันเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นหนึ่งเรื่องนะ หนึ่งเรื่องที่น่าติดตาม น่าสนใจมากๆเลยนะครับ กับซีรีส์เรื่องนี้ครับ Super Crooks รวมพลซ่ามหาโจร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel